Yamaha นะครับ L-10 Gen สอง นะครับ ปี แปดหนึ่ง นะครับ เป็น All Solid ไม้หน้าเป็น Solid Iso Spruce นะครับ ขึ้นที่ฮอกไกโดที่เดียวนะครับ grain สวยนะครับ ส่วนไม้ข้างไม้หลังเป็น Solid Indian Rosewood นะครับ ดูสภาพครับ ตัวนี้ถือว่าสวยเลยนะครับ ไม้หลัง ไม้หลังมีรอยนิดนึงนะครับ ถ้าส่องแสงจะเห็นรอยสะกิดเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ได้ถึงเนื้อไม้ไม่มีรอยหนักอะไรนะครับ นะครับ ถ้าส่องแสงจะเห็นนะครับ ดูครับ ก็ถือว่าสภาพสวยเลยครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เสียงกังวานมากครับ ขนาด setup ต่ำมากครับ ตัวนี้สองไม่ถึง สองจุดหนึ่ง นะฮะ ลองตีคอร์ด ซัสเทน ตัวนี้มาพร้อม hard case คู่ตัวนะครับ ก็เป็น hard case Yamaha นะครับ ก็ใครชอบก็จัดไปครับ หายาก